สวัสดีทุกคน ตอนนี้เราอยู่ในเกมหนีหมิมเอ้ยหนีหมีเอ้ยหนีมีมโอ้ยขอโทษ เล่นไปเลย เล่นไงว้ายแม่มึงตัวเหี้ยโอ้ เปิดมากูตายเลยเหรอ โอ้ดีอุ้ยสุดหล่อ อุ้ยนี่กินกล้วย แล้วบอกเลยว่าผมเซียนมาก ผมแบบเซียนแบบหนีมีมแบบ หนีมีมแบบว่ามีมตามไม่ทัน ผมโชว์เทพไปดู นี่เป็นไงเป็นไงเป็นไงนี่เท่เท่เท่ปะล่ะเท่ปะล่ะโอ้ยไอ้จริง มันจริงๆว่ามันไม่มีเสียงปกติผมเล่นแบบ มีเสียงเพลงอะไอ้ไม่มีเสียงเพลงแล้วมัน แบบมันกว่าอันนี้เล่นแบบไม่มีเสียงเพลงแล้วมันเศร้าอ่ะ เศร้าอ่ะ สงสัยต้องบรรเลงด้วยตัวเองเด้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 งจะจะ จะ จะ จะเอ้ยจะเออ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 จะเอ้ยจะฮะเป็นเหี้ย ทุกคนเคยเล่นเกมนี้ไหม ก็น่าจะเคยมั้ง มันแบบคนเล่นเยอะขนาดนี้ ไม่เคยเล่นก็ต้องแบบรู้จักผ่านๆกันบ้างเลย เนาะ ซื้ออะไรดีวะ ซื้ออะไรดีวะ อุ้ยนี่มันมาแล้วเนี่ย ซื้ออะไรดีอะทุกคนเรามี 4 บาท เอ้ยเรา64ลูกอมใช่ เอาจริงก็อยากได้ปีกนะจริงๆอยากได้ปีกสีม่วงมากกว่าถึงเราจะเป็นเอเลี่ยนเขียวตัวน้อยน่ารักมุ้งมิ้งกระจุกจิกกระจุกมุงมันจะเป็นใส่ผ้าอ้อมตัวหนึ่งก็ได้ เอ้าน่ารักอะ ทำอะไรอะ อันนี้ เฮ้ยก็อยากได้เลย โอ้ยอยากได้หมดเลย ซื้อเลยดีอ่ะอุ๊ย อันนี้หลุดมาจากเกม หลุดมาจากเกมอื่นหรือเปล่า ไอ้จริงๆทุกคนเราไม่รู้จะซื้ออะไรเลย คือของมันดีเกิน ซื้ออะไรดีวะ ซื้ออะไรดีวะ ซื้อนี้แล้วกัน ครั้งหนึ่งเราเคย ปลูกดอกทานตะวัน แล้วก็ไปตบเพื่อนข้างบ้านบอกเลยว่ามัน เรา ไปวิ่งใส่มีมกันต่อดีกว่า เสียงอะไรวะ เชี่ยมีเสียงระฆังดังนี่หรือว่าจะเป็นงานแต่งของเราสองคนกันนะ งานแต่งนี้ว้ายไม่ใช่เรื่อง ลูกอมของฉันอยู่ไหน ลูกอมของฉันอยู่ไหน Where is my candy? Where is my candy? I love candy. I will eat it. Oh my god. เมื่อกี้มันร้องไห้ ไม่ต้องห่วงนะ ผู้บ่าวเราจะช่วยเธอเอง เอาให้หลอมกันนี่ เราจะไปช่วยเพื่อนกัน เพื่อนเรากำลัง ว้าย มันโอ้ย มันได้มันโอ้ยได้แล้วทุกคน อ๋อ no no จะซื้อมา อุ้ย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 มีคนอยากแข่งรถ เราจะรอดหรือไม่โอ้โหเยอะด้วยนะประเด็น เอาฮะเราจะไปช่วยเพื่อนกันนะคะทุกคน ไม่ต้องห่วงฉันมาแล้ว อย่าได้เกรงกลัวไป ฉันคือ
เอเลี่ยนฉันจะช่วยนายเองนะมนุษย์ไม่ต้องห่วง
What the fuck? Mickey Mouse สวัสดีมิกกี้เมาส์ฉันมิกกี้เมาส์ฉันจะมาเล่นเกม นี่ว่าเด้เด้เด้กันนะ เมื่อกี้อุ้ยมีพิงอยู่บนหัว เขาจะต้องเป็นราชา พริกตั้งแน่ๆเลยหนุ่มตั้ง ว้าว เขาวิ่งเล่นมากเลยเราอยากได้ <gasps> ทำไม อุ้ยเริ่มแล้วอุ้ยมีอันนี้ด้วยอ่ะเรียกอะไร challenge อะ mimic อะ คือเราไม่ได้เล่นนานแล้วอะเราก็ลืมไปแล้วว่ามันจะออกมาเป็นยังไง <coughs> เราต้องไปไหนวะ ตอนนี้ก็หลงทาง อยู่ฮะ ว้าว คือเรากำลังอึ้งเว้ย มีเอเลี่ยนสองตัว เอเลี่ยน อันนั้นคือตัวจริงหรือตัวปลอมอ่ะ อุ้ยไม่เอาอย่างนี้ อ้าว โอ๊ยเจ็บแล้ว ทุกคนผมมีความลับจะบอก คือว่าผมอะ กินข้าวอยู่ นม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 